มามือใดกับมันมือนั้น คือเก่าล่ะครับ คนมันมันเฮ็ดจังไดกับมัน เขาจุนพูน โว้ยมันก็เปลี่ยนที่
เป็นเส้น
โอ้ยมันเน่าแล้ว
เน่า
ปะโถ เขาเอิ้นอิหยังก็หัวงามคูตัวนี้ นี่รอดมาได้ยังไงนี่
นี่ดอกไงครับ
งามพร้อมนะเบิ่งขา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  เบิ่งขาเบิ่งขาเบิ่งขา
โอ้โห
โอ้ยกับปูมือคน
คุณครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็วันเสาร์ครับ ลองไป หาเห็ดอีก มื้อหนึ่งครับ อันนี้เลิก เห็ดโอมาแล้วครับ ก็เลย ออกมา หาเห็ดเบิ่ง ว่ามันสิมีคือ มื้อนั้นบ่ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงแลงครับ4 โมงแลงอิสราเอลครับ ทางก็หก นี่นะครับ สวน ที่มาเก็บเห็ดครับ โอ้ทางลงกับสั้นนะครับ ปลาน้ำ อันนี้ก็มา ลุ้นเบิ่งครับ ว่าสิมีเห็ดบ่ เมื่อวานนี้ มี น้อง มาเก็บครับ บ่ได้เห็ดโอเมื่อวานนี้ แล้วก็มาเก็บตอนแลงครับ อันนี้ก็มีแต่ ดอกมันแก่แล้วครับ จงไว้ บ่ดอกบานบ่ อันนี้ก็แก่ เอาอีกวัน เขาบอกว่าแต่ดอกตูมครับ ทิม นะครับดอกบาน เห็นไหม ว่าเอาแต่ดอกตูมครับสิมีให้บ่ นี่แหละครับต้นอธิโชค อธิโชคเก่าครับ แทง ยอดออกมาครับ เป็นแบบ ปั้นทิมแล้วก็มันก็จะเป็นเฟืองครับคล้ายๆเฟืองนะครับ เห็ดเฟืองบานเฮานะครับ อันนี้ก็มา ลุ้นกันเบิ่งครับว่าสิมีบ่ นี่ มาแล้วครับ ดอกยังสาว อันนี้ ดอกเถาะ อันนี้ก็เถาแล้วครับ มีอยู่บ่สัก มันมีแต่ดอกบานวะ อันนี้มันไปแง่มัน
มันเริ่มแห้งแล้วตอนนี้มันเริ่มเหี่ยวแล้วมันคือ
โอ้ยอันนี้ หัก
แดดแห้ง ดอก สูงๆขึ้นดอกข้างหน้ามันขึ้นมาทำได้ทำไมแบบ
นี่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 มาแล้วไม่เห็นแล้ว
เนาะ
ดอกตูมนี่ เอา
ใส่
นี่แหละดอกตูม
ตุ่มดอกคือไข่ไข่มันตัวนี้ ไข่มันตัวนี้ มันดอกตัวนี้ ตุ่มกักตุ่มเนี่ย กำลังพอดีงาม มีอยู่ไหน ว่า บานเบิดเหรอ มันต้องมาแต่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่เนาะ มาเมื่อก่อนนี่พอดี
แล้ว มันบานแล้วมัน แก่ไปแล้ว
ครับ
มาบ่ทัน
คือแดด เมื่อก่อนนี่พอดีนี่กำลัง นี่ดิมาเบิ่งอันนี้ ของดอกขาวๆ เขาจุนพูน กำลังงาม มันมีแดดมันก็เลย แดดเผามัน ถ้ามันมาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เขาสีเจียวกันนี่ นี่ กำลังพอดี งาม พอดีแกง โอ้เจียว ของแท้ ไปต่อ
บาน เสียดายครับมันบานหลาย มันเฒ่า มาบ่ทันครับ
นี่ดอกนี่ นี่มึงดอกนี้ นี่ บานมูยูอยู่นี่ นี่ งามหลาย นี่ โอ้ขาวจุนพูนเลย คักแน่ ไปต่อ กำลังมันกำลังมันโอ้นี่ดอกนี้ครับ มานี่มานี่อีโอ้ดอกนี้งามครับ ข้างหน้าเลย คุณอ่ะ สุดยอดคักดอกนี่ครับ โอ้ยงามกว่าวางหันอีก มันแล้วห้องมันแล้ว วานที่ว่ามัน เนี่ย มามือใดกับมันมือนั้น คือเก่าล่ะครับ คนมันมันเฮ็ดจังไดกับมัน ว้าย กำลัง เป็น
ไป
น้ำเป็นเนื้อแล้ว เบิ้งมาเบิ้ง พาเพิ่นมาเบิ้ง
โอ้นี่ดอกนึงครับ
เนี่ย
นี่
นี่มาดอกนี้ก่อน พักเราบ่ พักแก้วดอกนี้ ไม่ยังไงนะ ว่าหันบ่ งามงามงาม งามทุกดอก งามทุกดอก
อันนี้แปลว่า เลือกเอาดอกตุ่มครับ
แต่ดอกตุ่มๆมือนี่เอาแต่ทำมือนี่ นักกว่านี้บ่อยากได้ปานใด แข็งๆเอาแบบแข็งๆ คักหลาย งามหลายงามหลาย แม่นบ่
จาก
แม่นเด้นี่
แม่นบ่
แม่นตุนหมุน
เฮ้ย
ตัวจะขวาง นี่ดินี่ดินี่ดินี่ นี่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  เบิ่ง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 มาลีอยู่นี่ โว้ยมันก็เพียงที่
เป็นสั้น
โอ้ยมันเน่าแล้ว
เน่า
โอ้ย แต่ว่าเห็นมันดีอยู่ ขึ้นมาได้มันเน่าแล้ว
เอา บาน เอ้ย เอ้ย
เอาไหมทำนั่นก็เอา
เหลือแต่ดอก
มันเป็นยังดอกงามปะนี่ ทำนี่เอาอยู่นี่ งามจะมุงมงกำลังขึ้น กำลังขึ้นมันเป็นไข่มันเป็นไข่ กำลังขึ้น สวยงามที่เดียวว่าบัน ปาดเอาไว้เป็นเชือต่อไป ปีหน้า เอา
ไปแกงไปแกง
ทำนี่ก็เอานี่ละ งาม ทำพ่องาม
นี่ครับ ไข่ จัก
ครับ
น้อยๆไข่น้อยๆ
มันน้อยๆป่ะ ทำนี่กัน งามคือเก่า ดอกละคำ ปันเฮ็ดเพาะ โอ้ยมันก็เจ้าแล้วเนาะทำนี่ก็ได้ ไหนอยู่นี่นี่ นั่น มันได้ขี้ลายเด้
พวกแกงหน่อยอยู่ครับ
มันกล้วยอยู่เด้ สองคนก็เลี้ยวแรงอยู่เด้นี่
โอ้ว่าได้แล้วมาจอย โอ้เล่นจอจังสีเลยบ่ จอบาดาลครับ
เฮ็ดตัน
คนจอบาดาล
ดึงขึ้นมา
โอ้ซักซักซักพี่
ไหนล่ะ
สองคู่เคียงกันครับ
โอ้ หลอดสายตามาจนได้
สองคู่เคียงกันครับ
หลอดสายตามาจนได้ ปะโถ เขาเอิ้นอิหยังก็หัวงามคูตัวนี้ คักเนาะพี่น้องเอ้ย โธ่ คักแล้วคักแล้ว เนี่ยเกี่ยวจังสีรถ
เอาครับ
หมู
ตาดีได้
งามงามงาม เนี่ยสะอ่อนแห้ง เกี่ยวจังสีเลย เห็ดเฟืองบ้านเฮาเด้อนี่ตอนออกยังอยู่ป่านนี่เถอะ
ดอกใหญ่ครับ
กินได้ครับกินได้ ผมมีเบียร์ หลอดมาหลายมือแล้ว จะมีห้อยยางก็
บ้า ซักพี่เด้ พี่
เดี๋ยวมันยางไปไหนมั่งเลยเนี่ย
นี่ครับ
โอ้ ปะโต ปะโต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  เอา คักแล้ว ดินดีวัดชีก็เดียน นี่ปลอดภัยไร้สารพิษ โอ้ก็มีห้อยรถปะ แม่น ดอกเขามันหลาย ว่านมือก้อนนี่หลายคนนี่เดี๋ยวเบิ่งห้อยคุณห้อยเขาออกไม่อยู่
นี่ดิซัก
โอ้
เนี่ย
ยังละเนี่ยสอง นั่นดี มันอยู่เป็นคู่ โอ้ หลอดสายตาเขามาได้ เป็นบุญปากของเขาเลยตัวนี้ นั่น มันออกแบบยังไง
แสดงว่าสายตาเล็กน้อยประมาณครับ
โอ้ งามหลาย มันดูห้อยเกาคอออก ใกล้ๆกันนะ ขนาดเป็นเปลี่ยนนี่นี่ ตัวไปหาในโขกในปลามึงเดียวคนเดียวนี่ งาม คือบ่เหยียบมันหลด
บ้า นี่ซัก งัวงามคูอีกแล้วดอกน้อยๆเออ
งามคูบ่ เฮ้ยทำนี่ละพอดีค่ำ นั่น
โอ้งามคูกันสามตัวนั้น
สาม ครับ ไปล้างออก
บ่ทาให้บานครับ
ล้างออกงามดอก บานมันได้กินหลาย มัน หน่อยๆแซ่บๆนี่ เห็ดหน่อยๆเข้มๆ ดอกนี้อยากเหี่ยวดอกหน่อย ตำนี้ก็เอาคือกัน มาน้ำเพิ่น ตัวลองผมหนุ่มห้อย เอาเลยวะ อย่างใจจัง
นะครับ ตะเวนก็ใกล้สิตกดินแล้วครับ โอ้ รอบักใหญ่นึงเลยเอาบ่นี่
โอ้ยงามปานนี้เอามันเลย งามตัวนี้ พุ่นน่ะ มันอยากเหี่ยววะ
อันนี้ได้เลยเหี่ยวว่ะ
เฮ้ย
เอาอยู่ป่ะ
บ่ดอกนี้บ่เอาดอกเดียว ขึ้นเป็นคู่เป็นคู่เนาะ
โอ้ย่างพามาพี่ไป นี่ซัก นี่
ดอกนี้ก็เหี่ยว
เท่าแล้ว พี่
เออ
ตาเด็กหน่อยมาสิสู้ตาผู้เฒ่าเดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่เดี๋ยวนี้
เพื่อ หาก้อนทุกข์หาไปรถดิ งามคือเขา เอา ล้างออกง่ายๆกินใช่ขาวๆ เดี๋ยว ไปต่อ มีเขาแล้ว
นี่เท่าครับ บ้านี่ได้สัก
เน่า จังสีกะมีกะเหลีย หัวขึ้นมา ยังใสๆอยู่ ยังใสๆอยู่เหลี่ยมๆอยู่ มันก็ที่โผล่ ขึ้นมาท่านโดด ลอดสายตามาได้ เบิ่งมันหลีอยู่ในป่า
นี่นะครับ
มันขึ้น น้ำยังเหลี่ยมๆอยู่ มันมีน้ำอยู่ ดีอยู่ในป่าในดง งามคือเก่า เหมือนเดิม
อากาศก็เริ่มเย็นลงมาแล้ว เท่า
คือว่า
เท่าแล้ว เท่า เท่าแล้ว
ดอกสวดจูนพูน สวดหมูกุก งามหลาย เนี่ย ยังส่งมีนั่นเหลี่ยมๆติดอยู่ เพราะท่านได้โดน มันจะโผล่เพราะท่านโดน โอ้เห็นใบดอก นึกว่าดอกตูมบ่ได้เทียเห็นใบโผล่ออกมา หลอดคือเก่าหั่น หลอดมาคือเก่าหั่นล่ะ ว่าสิบ่หลอดหรอกก็หลอดคือเก่าหั่นล่ะ อยู่ไก่ตีนบดมันหยังมา โอ้ย งาม พี่น้องเอ้ย คักทำนี่ในการ นั่น
พอได้แกงน้อยอยู่ครับ
พูด พูด โอ้คัก เดี๋ยวว่าแจงหน่อยเถอะ สองสามคนยิ้มยัน
ฮะ เดี๋ยวก็เมื่อแล้วนี่สุดลองนี่ก็เมื่อแล้ว
พูด รัดทงมาผม
มาทางไหนขี่จักรยานมาบ่
อู้
ฮะ
ว้าว ว่าตามาได้ไงวะ
ว้ายดอกใหญ่นะครับ
บอ
ประตู
นี่ห้อยตีนนี่ ห้อยตีนผ่านมานี่รอดมาได้ไงนี่
นี่ดอกใหญ่ครับ
งามพร้อมนะเบิ้งขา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  เบิ้งขาเบิ้งขาเบิ้งขา
โอ้โห
โอ้ยกับปูมือคนไกลกันหลายแต่ขากับปูมือ
ครับ
เอา ใครมันตินี่ ทั้งขางนี่ ใครหน่อยสองขางเลย ว่าเป็นยัง ปาดมันเหรอ โอ้ สองปูมือพุ่น ยังบ่ทัว ปวดโพ่
ไปเมื่อวันเฮา
เออเจ้า
มาครับ เก็บ เสร็จเรียบร้อยครับ พอได้แกง หมอหนึงอยู่ครับ พระอาทิตย์กำลังตกดินครับ
สวยงาม
ไปครับเข้าบ้านครับ นี่ครับกำลังแตก มาแม่ซัก
สร้างหน้าบ่
เออ
สร้างหน้าคือที่นี่อีก
สร้างล่าอยู่ นี่ละ
เน้ยสร้างหน้ายังไงพุ่นน่ะ พญาเลยพุ่นน่ะพ่อข่อยเอ้ย
ไปยาไป
อู้ ไข่ไก่ ใส่เอ็มพุ่นตัวนี้ โอ้ได้อยู่ไข่ไก่ใส่เอ็มรุ่นนี้ ทู่เบิ่งต่อไป ไปต่อ เรายังไม่จบกันแค่นี้
นี่ครับ
นี่อ่ะ ยางมาบางหันหลอดมาแรงเลยวะ มันบังภูมินี่ตัวนี้ ว้า ง่าคัก คักแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดเฟียงงามๆ ล้างออก งามแล้ว เก็บแบบยังอ่ะ โอ้ขาไหม ขาคือหมกคักแต่ โอ้หมองติ ไปต่อ ยังจะมีอีกดอกข้างหน้า
คิดว่าบ่คิดว่าบ่
แมนอยู่ ตุ้นนั่นล่ะ